Drop it.
เอาละครับ สวัสดีครับพบกับผม BIGBIGTV นะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Sniper Elite V สอง ใน part ที่ แปด ใน mission ที่ เก้า แล้วนะครับ <laughs> ภาษาอะไรเนี่ย โอเค โอเค อยู่ที่รายการที่มีชื่อว่า Case Curse คือเอ่อ ช่างแม่ง Kursberg Headquarter โอเคศูนย์บัญชาการเคิร์ดบงเคิร์ดเบิร์กเคิร์ด เคิร์ดคักคิกคักคิดแคทป๊อกกงป๊อกกี้อะไรก็ช่างมันนะฮะ โอเคบางที่นอกเบอร์ลินนะครับวูฟกับพวกรัสเซียเนี่ย มันก็ทำการเตรียมแผนในการยิงจรวด ถล่มเบอร์ลิน เอ้ย ถล่มลอนดอนเนาะ นะครับ แต่ผมแต่เราก็ไม่มีไอเดียว่าเราจะไปหาไอ้จุดยิงแม่งอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องไปหา ที่วูฟออฟฟิศนะฮะออฟฟิศของวูฟโอเค ซึ่งแม่งอยู่ไกลกลางเมือง <laughs> บุกเข้าไปนะครับ แล้วก็ถ้าหาไม่เจอก็จะไปที่ตึกกระทรวงนะครับ ก็คิดว่าคงจะมีคำตอบให้แหละ แต่ว่าศึกในเบอร์ลินนะครับตรงยุทธการที่เบอร์ลินนะครับ ทวีความรุนแรงขึ้นทุกๆวันทุกวันนะครับ การรบระยะประชิดนี่มีอยู่ทุกๆถนนเลยโอ้โห sniper มีอยู่ทุกตึกนะฮะ รถถังอยู่ทุกสะพานแล้วก็จัตุรัสอืม มึงเอ้ย ครับ พวกเยอรมันบางส่วนทำการเผาเอกสารทิ้งนะเพื่อไม่ตกไปอยู่ในมือของพวกโซเวียตนะฮะ ดังนั้นถ้าไม่อยากโดนเผาทิ้งก็ต้องรีบซะเราอะ โอเค ปืนเกอร์เวียสี่สามโอเค นะครับปืนกล พี พี เอส สี่สิบเอ็ด ปืนพกลูเกอร์ ด่านนี้นี่ stealth ไปก็ไม่ใช่อะไร <laughs> แม่งรบกันอยู่ โอเคระเบิดไปอย่างเดียวเลย ไม่น่าจะได้ stealth หรอก ไม่ได้ใช้สามเป็นล่าง ไปสตาร์ทเกม โอเค โอเค มาแล้ว ไปที่ เยอรมัน headquarter อุ้ย โดนไฟเผา โอเคตก มาเยอะเลย โอเค เนี่ย เอาสหภาพโซเวียต ตึกกปีเตรีย อ่าอือ บิบินเนสเตีย โอ้โห ยิงกันมันเลย ปุกกเปรีย แดกจริงเอาดอ ยิงอยู่ข้างนอกเอาดอเลยเหรอโอเคครับ ช่วยรัสเซีย ช่วยให้รัสเซียตาย อือหือ เอือ อืม อืม ยิง โดน นัดนี้ขาหัก <laughs> มา โอเคอุ้ย รถถังพัง โอ้ย อะไรอ่ะ ตะไนมึง ปืนตะไนเยอรมัน หลบได้เหรอหืม หลบไม่พ้นหรอก อือหื มโอเค Keep loading โอเค มองแบบนี้แสดงว่าหมดแล้วใช่ไหม เออเข้าตากรรมการเยสเท่กรรมการจ่ายห้าสิบบาทโอ้ย เอาไปอีกตัวหนึ่ง อือหือนัดนี้เข้าจมูก มีรถอะไรไม่รู้ ออกไปด้วย ไป ปึ้ม ปึ้มไป ไป โอเคไปไปไป เอ๊ะ จะเดดาฮาฮาดูเดตาตะปะตะปะตะปอยปอยปอย Soviet Union แม่งมาเพิ่มเหรอ มึงมามาเพิ่ม มึงมาเพิ่ม มึงมาเพิ่มเออ โอ้ย ยิงจัง อะไรอะไร เอาโมติดเอ็กยิงไม่โดนโทษก่อน ใจเย็น ยิงแบบ hip fire rate อันนี้ยิงผ่านศูนย์เล็ง เขาเรียกศูนย์ล่ายิงเล็งหน้าผ่านศูนย์หลัง เดี๋ยวคนเล็งยังไงวะ ยิงปืนอืม โอเคครับผมได้ไปยิงปืนทดสอบความแม่นยำที่ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาโอ้ยมึงก็ตายยากจริง เออ โอเคผมก็ไปยิงปืนที่ศูนย์ฝึกรอดอมาแล้วนะครับโอเค ครับเขาให้ทำการยิงปืนสำหรับพวกปีหนึ่ง นะฮะก็ กระสุนจุดสองสองสิบนัดรู้ไหมครับผมยิงโดนเท่าไหร่ ยังไม่ใบ้หรอก <laughs> ยังยังไม่บอกหรอก <laughs> กูหลบก่อนเดี๋ยวค่อยบอก เข้าใจนะปึ๊บ เอ็ม จี สี่สิบสองหรอ โอเคศูนย์หน้าผ่านศูนย์หลังศูนย์หลังผ่านศูนย์หน้าเดี๋ยวผิดแล้วเออ ศูนย์หน้าผ่านศูนย์หลังก็ถูกแล้วเออยิงมาจากไหน อืมทะลุโอเคเดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ได้ก่อน เล็งอะไรอืมนี่โอเค เดี๋ยวเงียบแล้ว มาเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ทุกท่านผู้ชมได้รับฟังนะฮะ ว่าผมยิงแม่นแค่ไหนครับจุดสองสอง นะครับปืนปรยเจเกอร์ ครับ สิบนัดของแต่ละคนผมได้ สี่นัด ยิงโดนสี่นัด <laughs> โอเคครับก็ไม่ต้องแปลกใจเลยมากครับผมสายตาสั้นนะฮะใส่แว่น เวลาเล็งประทับบ่าอะไรนี่ลำบากนะ อ่าสำหรับน้องๆที่ไม่แบบ อยู่ม สาม แล้วเตรียมขึ้นม สี่ ปีหน้า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกใจเย็น มึงใจเย็น กูกำลัง อืม ทางแม่งเฮ้ยเยอรมันแม่งเข้ามาเข้ามาใกล้จัง อืม ยิง headshot อืมไม่ผ่าน โอเคเดี๋ยวเคลียร์ก่อน ไป เป็นสเปซิฟิกสไนเปอร์ นี่จิตรูเจียอ่ะ อู้ ที่ดอต อะไรวะ โอ้ รอก่อน นั่นนั่น อือกูเห็นมึงแล้วโอ้ย ยิงได้แค่นัดแรกนั่นแหละ แจะคอหายมึง เอรอดก่อน โอเคมาต่อกับน้องๆที่อยู่ม สาม ครับกำลังเรียนคิดเรียนนักศึกษาวิชาทหารนะฮะก็ สำหรับคนสายตาสั้นก็แนะนำว่า ถ้ายิงปืนเนี่ยก็ ขอให้น้องๆจัดแว่นตาให้ดีๆนะฮะก็ เวลาเล็งยิงเนี่ยมันจะถ้าน้องพวกน้องก็จะไม่เคยบางคนก็ไม่เคยยิงปืนนะ เวลาเล็งนี่ก็ ทำตามที่ครูฝึกบอกสำหรับปีหน้านะครับถ้าสมัครเข้ามา โอเคนะ ครับไม่มีอะไรยากครับสำหรับนักศึกษาวิชาทหารไม่เหนื่อยไม่อะไรครับถ้าเกิดสนุกไปกับมันนะฮะผมเองก็ไม่ได้เป็นคน เขาเรียกอะไรอะ เป็นสายตาสั้นไม่พอก็น้ำหนักก็เยอะกว่าชาวบ้านเขาเอาง่ายๆมันก็อ้วนกว่าคนอื่นนั่นแหละอืม อืมตายอืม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 เอ้ยเดี๋ยว ใจเย็น โอเค อืมมึงสติ๊กรถ โผล่มาแต่หัวมันยิงอย่างนี้นี่เนี่ยเละ โอเค ไม่มีอะไรยากครับก็แค่ จิตใจต้องแข็งแกร่งแล้วก็ทดสอบสมรรถภาพร่างกายให้ผ่านก็เพียงพอนะครับสำหรับตอนสอบเข้ามานะไม่มีอะไรยาก ครูฝึกก็อาจจะโหดหน่อยสำหรับบางศูนย์เออ สำหรับบางพื้นที่นะฮะแต่ของผมนี่ใจดีนะศูนย์ฝึกเพชรบูรณ์อ่ะโอ๊ย แม่ง ครับใจดีครับเจอเพื่อนด้วยนะโรงเรียนอื่นโอเค วันนี้อยู่เพชรบูรณ์จะรู้ดีครับว่ามี อ่า ให้เรียนยังไงมั่ง อ่าฮะไปไปไป ทำเนียนทำเนียนทำเนียน มีใครเห็นกูหรอกไม่มีไม่มีวัดจ้า ชิชาเฮ้ยไอ้ยาไม่มีใครเห็นกูเย่เย่โอเย่เย่ นี่ปืนพก โอเค โอเคโอเค ค่อยๆไป <laughs> แม่มีที่ให้สเตลด้วยว่ะ เออแจม ดีงามดีงาม โอเคว่าไงครับ เอ็ม เจ ว่าตรงนี้เป็นทางไป ศูนย์บัญชาการ เอช คิว แน่เลย ลงชั้นใต้ดินอีกแล้ว Stealth kill เกิดครบ เอ๊ะลอง stealth ดิ จากระยะทางแล้ว เอ๊ะตัวนี้น่าจะต้องได้ stealth ก่อนนะฮะ อือหือ กูเตลโหดมาก นะฮะ แก ก็พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากเรียนรอดอแล้วแบบสายตาสั้นหรืออ้วนก็พยายามฟิตร่างกายให้เยอะๆนะฮะจะได้ เข้าไปเรียนสมใจอยาก ไปดีกว่า ไม่มีใครตามมาใช่ไหม กระสุนแล้วไปกันเลย ไม่มีคนมานะ ยิงทิ้งสักนัดหนึ่ง นั่นยิงทิ้งแม่งมาเลย <laughs> กูไม่น่ายิงเลย มีแค่นี้เองเหรอ โอ้แม่ง ไป ลงดีกว่า เสียเวลามามากพอแล้ว แล้วมันจะยาว โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวไปที่ออฟฟิศของไอ้วูฟมีแหลกนิดนึง ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาตรงนี้มีอะไรไหม ทำทางแยกมาอย่างนี้ไม่มีนะฮะ
Ich habe früher hier in der Nähe gewohnt.
โอเค อืมไม่ช็อต อืมยิงตายมึง ความเทพนี่เป็นไงล่ะโหยศตรงบ่า นายร้อยแน่นอนนะครับอันนี้เป็นยศอะไร ผู้พันพันเต โทพันเอก พันไหนก็พันนั้นแหละ โอเค ยิงหนึ่งตัว โอเคตัวสองต้องได้ อืม โอเค สองตัวนี้ว่าไง ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอเนี่ย ควร อ้าวโดน take cover เฉยเลย อ่ะ อืมยิงโดน ผมเมื่อกี้โดน อันนั้นแล้วหนา เออนี่สายตาสั้นมองไม่เห็นแล้วก็มาจับปืนกล ควร เฮ้ย เออ โอ้ย ติดอะ เฮ้ย อืม อืมเฮ้ย อืม โอ้ย เกือบตายหลายรอบแล้ว เฮ้ยอะไรเกี่ยว ทางได้แดกหรอกเอ้าติดอะไรเนี่ย โอ้ย ตายเป็นไงล่ะ เจอพี่โป๊กกู เฮ้ย โอ้โหมาจากข้างหลัง โดนกัน นี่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 ตาย มาข้างล่าง มันต้องเจอของดีนั่นไงรังกระสุน เก็บอือหือ อะไรวะ โอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือ โอ้เกือบตายอะไรวะ What the fuck โอ้ย โอ้ย ยิงก็โหดไป แม่มาสามตัวใช้ทำไงเนี่ยฮะ โอเค ทั้งมัน ไปเข้าไปในนั้นกันเถอะ เอ๊ะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ลังกระสุนว่าไงได้ทิปมาอันหนึ่งเอฟปันเต็ม โอเคมอบโอนไป เออ อะไรเนี่ย
The room was a mess.
ห้องเละ มากอือหือ
The Krauts had gutted it.
มันพวกมันไปกันหมดแล้ว
All the papers were taken or burnt.
กระดาษทุกอย่างเอกสารทุก อย่างถูกเผาทิ้ง
There had to be something here that could help.
มันต้องมีบางอย่างที่ช่วยเราได้เซ่ใช่ไหมคุณเขา โดนเผาทิ้งเรียบ ในใต้เก๊ะก็ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง
Hmm.
หืม
It's an old trick, but a good one.
ถึงจะเป็นวิธีที่เก่าแต่ก็น่าจะทำได้ดี อะไรวะ
Bingo.
เจ๋งเป้ง
This had to be Wolf's escape plan.
นี่คือแผนหลบหนีของไอ้บู๊
But before I could keep my date with that maniac,
ก่อนที่กูจะไปยิง มันทิ้ง
I needed to stop the V two launch.
ต้องหยุดจรวด วี สองก่อน
There was nothing here to help me with that.
ไม่มีอะไรช่วยเราไปได้แล้ว
My only chance now was the ministry building across the square.
มี หนทางเดียวเท่านั้นที่ช่วยได้ ก็คือตึกกระทรวงที่เพิ่งผ่านมา ตรงใจกลาง <laughs> อ้าอะไรวะ โอ้ยช่างมัน โอเคมาอ้าวรถมา รถมา รถมาจอด ยิงไม่โดนนัดสองแล้วกัน บึ้ม สาม for one เอ๊ะยึด เอ็ม จี มีคนมาช่วยยิงไม่ได้ว่ะ อัพ เกียตาย นั่นอะไร sniper sniper นี่นี่ ใครวอนอีกไหม สัตว์ยาตัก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  ไม่น่าจะมี โอเคออกมาได้ reload ให้พร้อมเอากระสุนก่อน ไป ห้องเล่เหลือเกิน ไปของแท้เลยไป อย่าเสียเวลาเลย เว้ง ตื่นตื่น ตื่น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 โอ้ย มีพวกมันมา อืมโดนอืมทำอะไรไม่เล่น ไม่เข้าท่า อืมเออ ว่าไง ว่าไง เดี๋ยว ต้องมีบางสิ่งบางอย่างเดี๋ยวมีมาจากไหนกันเฮ้ย ไป ยศอะไร ถามมึงไงยศอะไร โรนัลเท่าไหร่วะพันโทเหรอ <laughs> ยังแม่ง เออยศอะไรก็ไม่สนยิงตายหมดอะ ใครยิงมาอีกวะ ถามหน่อยใครยิง ไหนวะนั่นไง นัดสุดท้ายอื้อหือไม่โดนมอบก่อน โอเคแล้วพี่บริการโผ ยิง เจ็บสูงหน้าผ่านศูนย์หลัง หายไปไหนวะ ช่างมัน ตายไม่ตายไม่รู้เอายัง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 โอ้โอ้ อืมจบตายซะ ยัง หมดแล้ว ใช่ไหมโอเคขึ้นไปวันนี้ไม่รู้มีอะไรขึ้นไปก่อน เอ๊ะไป ต้องการความช่วยเหลือไม่ช่วยมึงหรอก Medic อิทริทริเชอร์เอ้ยอะไรวะ ช่างมัน ต่อไปนั่นอยู่ในนั้นไป เฮ้ยเฮ้ยเจอเอเอกสารสำคัญที่สุดกระทืบด้วยบาทา
The map showed all the possible launch sites around Berlin.
มันคือแผนที่โอ เคแผนที่โชว์ จุดยิง จากเบอร์ลิน
Only one was still operational
มีที่ที่ ยังทำงาน
and in Russian-occupied territory.
แล้วก็อยู่ภายใต้การควบคุม ของพวกรัสเซีย
That had to be the place.
นั่นแหละที่ใช่เราจะไป ยิงไม่โดนหรอกค่ะค่ะ ของมันเทพ โอเคมา ดูน้ำอยู่ฝั่งตรงข้าม เฮ้ย มีคนเดินเอา ไอ้เม่งหลบทำไมนี่ทะลุไม้เลย โอ้โหกระสุนมีกระสุนปิว เออนี่ใจสลาย ควร นี่มีอะไรบ้างวะ มีไพ่โป๊กเกอร์ มึงเล่นไพ่กัน พนันเปล่าสิบบาทสิบบาทอะไรเงี้ย <laughs> ใช่นะฮะ ไม่มีอะไร โอเคไม่มี หากระสุนเติมแล้วไปซะโอ้ จากไหนยะ มึงมาจากไหนวะ หายแล้วโอ้ เจอมึงแล้ว โผล่สิโผล่สิยา อือหือนี่แหละครับที่เรียกว่าปอดแหก โอเครอดโอเคถึงคันลังเรียบร้อย อะไรละ ดูหลบก่อน เป็นไง อืมยิงโดน ไงล่ะการกะระยะของผม โอ้โหยิงทะลุไม้ เฮ้ยอะไรวะ ไง กูเห็นมึงอืมผัดกันยิง อ่าอ่า อ่า อ่า อู้นี่เอาโดนเฉย ยิงสูงกว่าที่คิดไปเยอะแน่เนี่ย โอ้โหกะโหลกหายไอ้พวกโซเวียตเอ้ย ดูลูกตาหลุดด้วย ปวด โอเค ต่อ ไปมาไหมไม่มี ต่อ มันวาง ไหนจ๊ะ ไม่น่าจะมี นึกกระบัง นั้นมีเปล่า ไม่มีนะ มี ที่ไหนกันวะอ๋อ เห็นมึงแล้วจะไปไหนแล้ว ยิงพาตุ๊กตา อยู่ตรงนี้นี่ ไม่รอดพ้นหรอก โอ้ยใจสลายแก้ว ก็ไม่รีบกลับไปหาเมียที่บ้าน โอเคเข้ามาละ เปิดก่อน เฮ้ย อืมเป็นไงล่ะ skill ยิง เอ้ย อ๋อ ไปไหน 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 ตัดเอ้ยอือหือมอบก่อน โอเค อี หมดยัง ยัง มันมีโค้ด ไม่มีใครมา close combat แถวนี้นะ หมดแล้วใช่ไหม โอเคไป โอเคผ่านครับ เย้ โอเคไม่มีอะไรไปต่อเลย โอเคจบกันไปแล้วครับสำหรับด่านนี้นะโอเค อ๋อโอ้ย ไง นะครับบทแปลก็พอจะมีอยู่โอเค อ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ตามเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับโอเคก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ที่จะเรียนรอดอปีหน้านะโอเคตอนนี้ผมจบหลักสูตรปีหนึ่งแล้วโอเค คือว่าขึ้นถ้าขึ้นม ห้าผมจะได้เรียนปีสองโอเคขอให้พักก็นานอยู่ โอเคครับตอนนี้ก็ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบายเออคลิปที่แล้วลืมใส่เพลงปิดตอนก่อนปิดคลิปว่าเออโอเคไม่เป็นไรช่างมัน มาครับบาย
Hold up.
Swirl.